อ่ะลงว่ายน้ำแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในน้ำแล้วนะคะ
เออ เออไป เนี่ยค่ะ มีเด็กนักเรียนมาเยอะเลย น้องน่ารักมาก
ไอโยกไอ้ก้ามันบอกว่า กูจะบอกว่ากูเปิด
นี่ค่ะรอ
แล้วมึงแล้วมึง
ปั่นจักรยานนะคะ
แล้วมึง มันรูปงานศพเลยอ่ะ
แหวว
ไปเล่นงานศพ
ลบลบลบ
เนี่ยค่ะ ได้ปั่นจักรยานแล้วนะคะ โอ้ย ไปจอดรถนะคะ เราจะเข้าไปดูงูกัน งูค่ะงู
ทิ้งมันแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขาเห็นมันยืนอยู่ข้างหน้านี่
แล้ว คิม เจน
อุ้ย
เฮ้ย
มึงถ่ายคลิป
เออ นั่นเอง
แล้วกูหันหน้าให้มึงเลยนะ
อันนี้คืองูหัวจิ้งจกนะคะ นี่ อันนี้คืองูจงอางนะคะ ตัวใหญ่มาก
หนักเท่าไหร่วะก็วางก็หนักเท่าไหร่นะ
แกคิดดูว่าถ้ากระจกมันแตก ถ้ากระจกมันแตก อันนี้จะเป็นตู้งูตัวเล็กๆนะคะ
คือ
อุ๊ยเอาว่าเรารีบดูกันไหม
ก็จะมีคู่รักนะจ๊ะทุกคน
อ้าว มีงูหลายชนิดมากก็พูดไม่หมดนะคะ ตัวนี้คืองูหลามนะคะ ตัวใหญ่มากเหมือนกัน นี่นะคะ ความรู้นะคะเป็นความรู้ it's knowledge นะคะ ตัวนี้คืองูอนาคอนดานะคะ ตัวแบบใหญ่เลย นี่ นะคะ เออ อันนี้งูอะไรอะมึง
มันทำไมมันอยู่ในสาย
งู black อะไรวะ black red อะไร งู black red snake แต่ทำไมมันเป็นสีขาวอ่ะ เอ๋ อันนี้ เต่านะคะ เต่า turtle นะคะ ใช่ไหม โอ้ย ใครบอกว่าเต่าเดินช้า
เอามันทับกันแล้วอ่ะ อย่าไปทับน้อง
อันนี้คือเต่า ซูคาตะ นะคะ ตัวตัวใหญ่นะเนี่ย อันนี้คือเต่าเหลืองหรือเต่าเพีย อันนี้
เต่างอน
<laughs> เฮ้ยตัวน้อยมาก อันนั้นลูกนะคะ ตัวน้อย อาจจะถ่ายไม่ได้หมดทุกตัวนะคะ เฮ้ย เต่าว่ายน้ำ
เต่ามาหากิน
<laughs> อันนี้เต่าอะไรอ่ะ เต่าปุงจีนคอลาย คอลายมาเป็นสาลีอ่ะ มาเป็นทาสเลย คอลาย
อันนั้นคอลี
<laughs> อ๋อเหรอ ปั่นจักรยานระวังรถด้วยนะคะเพื่อนๆ เข้ม เข้ม <laughs> อย่าเพิ่งวิ่งมาใจเย็น <laughs> บรรยากาศดีมาก แดดมันก็ไม่ร้อนมากนะคะ แต่ก็ร้อน โอเค นี่คือชะนีนะคะ เออ ชะนี <laughs> โหเลิศเด็ก โยก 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 <laughs>
หยกแบบสามรอบ
เลิศ ไปโอ้ ปันเฮ้ย กูก็มองแต่กล้องไม่มองทางเลยโอ้ ปันปันปันสองครับปั่นไปเลย <laughs> นี่คือกรงลิงนะคะ
เอ้าเหรอ มึงบอกมึงออกมาแล้ว เอ้า แต่กูไม่เห็นจักรยานมึงจอดอยู่
ฟลามิงโก้ นะคะ คือฟลามิงโก้ เป็นนกกระจอกสีชมพู ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยค่ะ เลิศ ปั่นปั่นปั่นโซคาปั่นไปเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเย็นสบาย แต่จักรยานปั่นจักรยานแล้วมันเหนื่อย อันนี้คือช้างแอฟริกานะคะ อุ้ย
กูรู้แล้วทำไมสองสองคนข้างหน้าเขาเหนื่อย ดูก็ดิมึงปั่นกันชิวดูข้างหน้ากัน
อยู่ตรงไหน
เอ้าย้อนแสง ต้องมาฝั่งนี้นะคะนี่คือยีราฟคอยาว มียีราฟคอสั้นไหม ไม่มี
ไม่เขาสั้นมันสูญพันธุ์ไปแล้ว
เหรอ ก็ขึ้นจักรยานเรียบร้อยแล้วโคตรร้อนเหนื่อยด้วย หิวน้ำมาซื้อน้ำดีกว่า ตอนนี้กำลังไปสวนน้ำใช่ไหมแพลว
ใช่ค่ะ เดินตรงไปข้างหน้าอีกนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ เราจะเจอกับสวนน้ำนะคะ ตามมาค่ะ ได้มาก
ไป
ตามมาค่ะ แล้วไอ้แพลวจะกลับมารีวิวตัวเองเว้ยแล้วมันก็จะกลับว่า
โอ๊ย
ต้องเดินฉับนะ
แบบสับ เดินสับไปเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ข้างในนะคะ
ปิง
นี่ก็เข้ามาแล้วนะคะในสวนน้ำสวนสัตว์โคราชนะคะ เอ๊ะเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นจุดที่เช่าชุดว่ายน้ำนะคะ
ไปเปลี่ยนชุดรอนะ
แพลว
ปิงตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสวนน้ำแล้วค่ะ อ่านะคะสวนน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ
เอ๊ อาลงว่ายน้ำแล้วอะ
ไปอ่าตอนนี้เราอยู่ในน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะโชว์ว่ายภาพภาพสไตล์ให้ดู เดี๋ยวเราจะโชว์ว่ายภาพพี่สกายให้ดูค่ะ
เออ
มาค่ะ
เออไป ว่ายน้ำ
ว่ายภาพพี่สกายนะคะตัดภาพมาที่สองคนนี้ค่ะเขากำลังหัดว่ายน้ำกันอยู่ค่ะ
เออ
กำลังหัดว่ายน้ำกันอยู่นะคะอันนี้ก็ค่ะคุณธัญญาสวัสดีกล้องเลยค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปค่ะ เมื่อกี้เราได้ทำการสัมภาษณ์คุณเจนภานาคำสิงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเรา คัดคัด
นี่ไงได้แล้วเนี่ย
แพ้วแพ้ว
ท็อปท็อปบอกเพื่อนออกมา เกาะเกาะเพื่อนออกมาแล้วก็ตีขา
เล่นน้ำเสร็จแล้ว
แล้วถ่ายหรือยัง
ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะหน้าก็
ดำ
แล้วเราก็จะมากินมาม่ากันค่ะมาม่าถ้วยละยี่สิบบาทนะคะ
ไอเราสองไอเรา
โกโก้โกโก้สามสิบอะ
โกโก้
โกโก้เลย
เอส
โกโก้
อยู่นู่น
เนี่ยแก้วแค่นี้สามสิบ
อ๋ออันนี้เหรอใช่
อืม
ขอเพลงจ้า
เราไม่ได้เล่นนะคะทุกคน
สามสิบว่ากะ
ไม่เล่นครับ
อันนี้จานเท่าไหร่อะ
ไม่กินก็ได้
เข็มมึง
วางแผนว่า
เข็มมึงจานเท่าไหร่ เข็มมึงจานเท่าไหร่
สี่สิบอะไรจ๊ะ
จานเท่าไหร่
สี่สิบสี่สิบค่ะ
อันนี้สี่สิบบาท
เริ่มต้นที่สี่สิบนะคะข้าว
ซื้อที่โรงเรียนอ่ะได้เยอะกว่า เออตอนนี้เราก็เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากห้องน้ำกัน
ห้องน้
เดี๋ยวเราจะออกจากสวนน้ำกันนะคะ ต้องไปเอารองเท้าข้างหน้าก่อนค่ะ ตอนนี้รอเพื่อนชุดคืนชุดอยู่ค่ะ
ำอ่ะมาเลย
เอาเพื่อนมาแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
ไปเลยร้อนพอแล้วกูเห็นสภาพหยกแล้วคือแบบโอ๊ย
พื้นนะคะเราทำมาจากหินชั้นดีค่ะ ให้ความร้อนดีมาก
ชั้นไหนวะ
แกนตีน
แกนโลกหรือว่าอะไร ใช่ไหมทอฟฟี่
เป็นหินกับ
มันไปกันเลย
เออว่าแต่
และตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันเนี่ย ตอนนี้เราแวะที่ตลาดสวนสัตว์นะครับแผนกล่องไปแผนกล่อง
เออ
เจอกันที่บ้าน เอ้ย ไม่ ตัดจบเลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ที่ช่อง ตูดตูดคนเลี้ยงกบด้วยนะบ๊ายบาย กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับไม่เอาถ้าไม่อยากพลาด ถ้าไม่อยากพลาด ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ขอบคุณครับ